สวัสดีค่ะ คุณก็อยู่กับเบลในช่อง Tinkerbell Q นะคะ หากนึกถึงแบรนด์เครื่องประดับสุดหรูชื่อดัง ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นและคุณภาพดี ก็ต้องยกให้กับเขาเลยค่ะ กับ Cartier ช่วงนี้นะคะ ราคาของ Cartier ก็จะปรับขึ้นประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เบลไปรับน้องมาเลยนะคะ จากช็อปพารากอนค่ะ เพิ่งได้น้องมาหมาดๆเลย เดี๋ยววันนี้เรามา unbox กันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบลช็อปอะไรมา แกะกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เขาผูกโบมาให้แบบน่ารักมากเลยนะ คือความใส่ใจ เออ ปกติทั่วไปก็จะผูกแบบข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ อันนี้ผูกมาสองข้างเลยค่ะ แต่เป็นโบแบบไซส์เล็กน่ารักน่ารักเนาะ อ่า ถุงของเขานะคะ ก็จะเป็นถุงปั๊มแบรนด์นะคะ มีโลโก้อยู่ด้านหน้านะคะ แต่ว่าด้านหลังไม่มี ก็โอเคไม่เป็นไร น่ารักดีค่ะ อ่ะ อันนี้มาชิ้นแรกเลย มันก็จะเป็นแบบ ใบเสร็จนะคะ แล้วก็ใบ cer นะ ก็คือจะระบุวันที่เราซื้อ แต่ความแบบ detail ของเขาคือเนี่ย แบบเหมือนเป็นจดหมายอะ จดหมายรักอะไรอย่างงี้เนาะ คือน่ารักมากเลยอะ นี่ค่ะ มีเซตนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นเซต cleaning ทำความสะอาดค่ะ นี่ก็ ก็จะมีแบบเป็นโลชั่นนะคะ แล้วก็มีแปรง แล้วก็มีเอ่อเป็นผ้านะคะเช็ด แล้วก็มี book ของเขามาให้ด้วยนะคะในเซต อันนี้นะคะคือถ้าสำหรับ ท่านที่มียอดซื้อ เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปอะค่ะ ก็จะได้รับในส่วนของเอ่อเซต cleaning เซตนี้เลยนะคะ และนี่นะคะก็จะมีเป็นใบ cer มาให้เราด้วยนะ ในใบ cer ก็ใส่ใจรายละเอียด detail น่ารักเนี่ยค่ะ ก็จะลงระบุไว้ให้ด้วยว่า ซื้อคุณซื้อมาวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า มาถึงของที่อยู่ข้างในของเราแล้ว ท่าดา สองชิ้นค่ะ <laughs> เราไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับแพ็กเกจของ Cartier นะคะ เขาก็จะมีกล่องชั้นนอกมาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกล่องด้านใน นะ ก็ สวยงามสวยหรูค่ะ วิธีการเปิดนะคะ เราก็กดลงไปค่ะ นี่ น่ารักไห ย ค่ะ รุ่นที่เบลได้มานะคะ ก็เป็นรุ่น wedding brand นะคะ One Diamond ค่ะ ตัวเรือนเป็น rose gold ทองชมพูนะคะ สิบแปด เค นะคะ เพชร หนึ่ง เม็ด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กะรัตนะคะ หรือว่า หนึ่ง ตัง ไซส์ที่เบลได้มานะคะ เป็นไซส์ สี่สิบแปด ค่ะ ความหนาของเขาอยู่ที่ สี่ มิลค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะคะ สำหรับของเบลชิ้นนี้นะคะ และไปดูอีกหนึ่ง กล่องกันเลยดีกว่า ดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น เหมือนกันนะ มีใส่แพ็กเกจมาเป็นแพ็กเกจคล้ายกัน เพราะว่าเราซื้อมาเป็นแหวนเหมือนกัน ท่าดา อันนี้เป็นของคุณแฟนนะคะ ตัวเรือนเนี่ยเป็น white gold นะคะ ทองคำขาว สิบแปด เค ค่ะ ความหนาของแหวนจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลค่ะ แล้วแฟนเบลนะคะ เขาได้มาในไซส์หกสิบเอ็ด ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ รุ่น Love Ring เนี่ย ก็เป็นรุ่นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ในหมู่ วัยรุ่นวัยทำงานคือได้ทุกวัยเลยค่ะ คือแบบเป็นอมตะมากจริงๆสำหรับแบรนด์ Cartier Cartier นะคะ เขาก็จะมีอยู่ สาม สีด้วยกันนะคะ rose gold เป็นทองชมพูนะคะ จะเป็นสีแบบว่าเป็นสีเหมือนที่เบลใส่เนี่ยค่ะ จะเป็นสีออกแบบว่าชมพูชมพูแดงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใส่พอใส่แล้วมันก็จะขับผิวมากเลยนะคะ แล้วก็ สีที่สองนะคะ ก็จะเป็นสี yellow gold นะคะ ก็จะเป็นสีทองที่เราแบบรู้จักกันดีนั่นแหละค่ะ แล้วก็ อีกสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นสี white gold นะคะ หรือสีเงินนั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่เล็งไว้แล้วก็อยากซื้อนะคะ เบลแนะนำให้ไปลองที่ช็อปดีกว่าค่ะ เพราะว่าช็อปอะค่ะ ก็คือสามารถแบบลองได้ เราจะได้รู้ไซส์ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้เลือกสีได้ว่าเออสีไหนเนี่ยที่เราใส่แล้วมันขับเข้ากับผิวเราขับผิวแล้วเราเป็นคนใส่ accessory สีอะไรบ่อยที่สุด หรือว่าเวลาที่เราจะเอาไป match กับ เส้นอื่นๆ แหวนวงอื่นๆ ลุคอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้แบบไปด้วยกันได้ง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คลิปนี้นะคะ เบลก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่มองหาแหวนสวยๆนะคะ หรือสำหรับคู่รักนะคะ ที่กำลังจะแต่งงาน ใช้เป็นแหวนแทนใจให้กันนะคะ รุ่น Love ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยค่ะเบลถือว่าราคานะคะกับคุณภาพของเขาอ่ะก็โอเคค่ะ ราคาอยู่ในสิ่งที่เราจับต้องได้ค่ะ ไม่ได้สูงจนเกินไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เบลจะมีคลิปมาใหม่ทุกอาทิตย์ที่มีสาระดีๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ บ๊ายบาย